สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YellowNBA กันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงผู้เล่นคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Chet Holmgren ครับ หรือผู้เล่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดในดราฟต์ปีหน้า ขอชี้แจงก่อนนะครับ วิดีโอนี้มาจากคำขอของเพื่อนๆเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้ผมทำวิดีโอแนวไหนเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วผมก็จะมาดูว่ามันน่าสนใจไหมมีข้อมูลพอไหม แล้วถ้าได้เนี่ยผมก็จะทำให้ดูครับ ไปดูวิดีโอวันนี้กันเลยครับ เชต ทอมัส โฮมเกรนเกิดในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2545 ปัจจุบันเขาอายุ 19 ปี โดยอยู่ในทีมบาสมหาวิทยาลัยกอนกาซาบูลด็อกส์ครับ ตอนนี้เขากำลังทำแต้มเฉลี่ย 13 แต้มต่อเกม 8.4 รีบาวด์และ 2.3 แอสซิสต์ และที่ผมบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตามองมากที่สุด เพราะว่า ESPN ครับ จัดอันดับเขาเป็นผู้เล่นที่จะถูกดราฟต์เป็นอันดับ 1 เลยนะครับในปี 2022 ผู้เล่นคนนี้นี่เล่นเก่งมากเลยนะครับ จากการดูสถิติกับไฮไลท์พร้อมๆกันเนี่ย เขาสามารถเล่นป้องกันได้ดีมาก จากที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเขาน้ำหนักไม่พอเขาไม่มีกล้ามเนื้อไม่ไปชนกับฝั่งตรงข้าม ไม่สามารถไปชนกับเซนเตอร์ตัวใหญ่ๆได้ แต่เขาก็ป้องกันพอโอเคอยู่นะครับ สามารถบล็อก 3.6 ครั้งต่อเกมเลยทีเดียว พร้อมไปด้วยทักษะที่เซนเตอร์หลายๆ คนไม่มี นั่นก็คือการป้องกัน point guard ฝั่งตรงข้ามครับ สิ่งเดียวที่ต้องห่วงก็คือการเพิ่มกล้ามเนื้อครับ ถึงผมบอกไปว่าเขาป้องกันดีแล้ว แต่ตอนที่เขาเข้ามาในลีกเนี่ย สุดท้ายเขาก็ต้องเข้าวงในไปชนกับเซนเตอร์คนอื่นอยู่แล้ว ก็คือคิดง่ายๆ เขาสูง 215 เซน แต่น้ำหนักแค่ 80 กิโลกรัมครับ เราดูเกมรับของเขาไปแล้ว เรามาดูเกมรุกของเขาดีกว่าครับ การที่เขาเป็นเซนเตอร์ตัวสูงมากๆเนี่ย แต่เขาก็ยังมีทักษะการส่งที่ดีนะครับ สามารถส่งหา point guard กับ shooting guard ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ผมคิดว่าเขามี IQ ที่ดีมาก การเล่นเดี่ยวของเขายังไม่ค่อยดีนัก แต่ผมคิดว่าไม่ต้องไปสนเรื่องนี้ เพราะว่าพอเข้าลีกมาเนี่ยไม่ต้องใช้อยู่แล้ว ผมคิดว่าเขาเป็นเซนเตอร์ที่ยิงได้เก่งมากครับ ถ้าผมจะเปรียบเทียบเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบให้เขาเป็นคาร์ลแอนโทนีทาวน์สนะครับ แต่มีทักษะการเลี้ยงบอลที่ดีกว่าเซนเตอร์อื่นๆ แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกครับ เขาเป็นเซนเตอร์ที่ยิงเก่ง แต่เขายังต้องพัฒนาเรื่องการ catch and shoot ครับ บางครั้งที่ต้องส่งมาปุ๊บ แล้วคนป้องกันวิ่งมากระโดดทันทีเนี่ย เขายิงแล้วมันเร่งเกินไปครับ หรือจับจังหวะไม่ได้ อีกอย่างที่ผมคิดว่าเขาต้องปรับปรุงคือการรักษาบอลครับ ตัวอย่างเช่นตอนที่เขาพาบอลเข้าไปข้างในไป layup หรือไป dunk อะครับ บางครั้งเนี่ยพอคนมารุม เขาก็ไปส่งแบบไม่ค่อยดีอะครับ ส่งไปข้างนอกส่งไปหาฝั่งตรงข้าม หรือปล่อยบอลให้ฝั่งตรงข้ามเลย ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาที่แปลกอะไรนะครับ ขนาดตอนนี้ในลีกยังมีคนทำแบบนี้เลยนะครับ เช่นแบบ เข้าไปในวงในปุ๊บ เริ่มมีคนรุม จึงโยนบอลออกจากมือตัวเองอย่างมั่วๆทำให้เกมเดียวเนี่ยอาจจะ turnover ถึง 10 ครั้งเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เขาก็สามารถพัฒนาได้ครับ แต่หนึ่งอย่างที่ต้องชื่นชมก็คือการเล่น post up กับเซนเตอร์ฝั่งตรงข้ามครับ หลาย ๆ ครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเขาส่งบอลให้เขา post up เนี่ย คุณทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ถ้าคุณเป็นคนป้องกันเนี่ย เขาจะดันคุณได้นิดนึง แล้วก็กระโดดออกไป fade away แบบเดิร์กโนวิตสกี้ เนื่องจากเขาสูง 2 เมตร 15 เซนกว่าๆเนี่ย ใครจะไปบล็อกได้ล่ะครับ ตอนเขา fade away โอเคครับ มาสรุปกันครับ ChetHolmgren เป็นผู้เล่นที่ป้องกันได้เก่งมาก แต่ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อเพื่อจะได้แข็งแกร่งในวงใน จะได้ชนกับเซนเตอร์ตัวใหญ่ ๆ ได้ เขาเป็นคนที่ยิงได้เก่งมาก แต่ต้องพัฒนาเรื่องการ catch and shoot และการจับจังหวะตอนชูตเขาสามารถใช้ส่วนสูงของเขาเป็นประโยชน์ด้วยการ fade away แต่พอเข้าไปในวงในแล้วเขาโดนรุมเนี่ย เขาต้องส่งให้ดีขึ้นในสถานการณ์แบบนั้น รวมๆแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมาก สามารถเล่นได้ดี แต่เรื่องที่ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างก็คือการบาดเจ็บครับ ส่วนพวกเราในฐานะผู้ชมเนี่ย เราก็ต้องรอติดตามกันครับ ว่าเขาจะถูก draft โดยทีมไหนอันดับที่เท่าไหร่เขาจะเล่นเก่งไหม พวกเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว NBA สุดน่าสนใจที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังทุกสัปดาห์เลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ YellowNba ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย